ซึ่งแม้จะมีเหตุผลแต่ก็ทำให้มีการใช้ดุลพินิจของผู้จัดมากไปและมักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการสมยอมหรือว่ามีใบสั่งอดีตตำนานกองหลังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะให้ความสนใจนะครับที่จะก้าวมารับงานคุมทีมชาติเกาหลีใต้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเรื่องของการปรับระบบผู้ตัดสินกันหน่อยนะครับหลังจากที่มาดามแป้งเนี่ยได้บอกว่าขอแก้ปัญหาเร่งด่วนนะครับด้วยการใช้ระบบจับสลากนั่นเองนะครับโดยจะมีแนวทางแบบเปิดเผยแล้วก็โปร่งใสนะครับเพื่อให้สโมสรแล้วก็แฟนฟุตบอลเนี่ยได้รับทราบพร้อมกันนะครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันก็เสียงแตกออกเป็นสองฝั่งแล้วนะครับแฟนบอลบางส่วนก็บอกว่าดีนะครับบางส่วนก็บอกว่ามันก็ไม่ช่วยอะไรมากนะครับแล้วก็โดนสื่อมวลชนสายฟุตบอลไทยนี่ก็วิจารณ์ไปพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันย้อนไปเหมือนยุคเดิมเมื่อสิบปีก่อนนะครับซึ่งยุคเมื่อกี้ก็เคยมีการจับสลากผู้ตัดสินแบบนี้แหละนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็เป่าพลาดเหมือนเดิมนะครับไม่พัฒนาอะไรเลยนั่นเองนะฮะโดยทางมาดามแป้งได้บอกว่าระบบการคัดเลือกแล้วก็วางตัวกรรมการผู้ตัดสินให้ไปทำหน้าที่ในการแข่งขันนัดต่างๆที่ผ่านมานั้นเนี่ยใช้ระบบการคัดเลือกแล้วก็จัดสรรด้วยการเจ้าหน้าที่ไม่กี่คนโดยมีเงื่อนไขบางประการอาทิเช่นกรรมการที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดที่ทำการแข่งขันจะไม่สามารถไปตัดสินในคู่นั้นได้หรือกรรมการที่ถูกสโมสรไหนร้องเรียนก็จะไม่ถูกจัดไปทำหน้าที่ในคู่ที่สโมสรนั้นแข่งขัน ซึ่งแม้จะมีเหตุผลแต่ก็ทำให้มีการใช้ดุลพินิจของผู้จัดมากไปและมักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการสมยอมหรือว่ามีใบสั่งในการวางตัวกรรมการผู้ตัดสินไปทำหน้าที่ในนัดต่างๆเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ทีมต่างๆดังนั้นการจัดกรรมการผู้ตัดสินแบบสุ่มแรนดอมนี้จึงน่าจะเป็นวิธีที่โปร่งใสและอธิบายได้มากกว่าการใช้ดุลพินิจของผู้จัดที่อาจจะเลือกที่รักมักที่ชังซึ่งจะเริ่มกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้เลยนะฮะซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางแฟนเพจไทยลีกด้วยนะครับ <laughs> ซึ่งงานนี้ก็เหมือนจับสลากหวยเลยนะครับแหมมีถ่ายทอดสดได้ชมด้วยนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะปรับไปได้ดีแค่ไหนนะเรื่องนี้นะฮะขณะเดียวกันที่ปรึกษานายกสมาคมนะครับก็คือคุณเนวินชิดชอบเนี่ยก็ให้ความเห็นเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับโดยบอกว่า ก็แล้วแต่สมาคมเลยนะครับคิดว่าอะไรที่ทำแล้วสบายใจทำแล้วถูกใจอะไรที่ทำแล้วดีขึ้นก็เอาเลย บุรีรัมย์แบบไหนได้หมดเพราะเราพร้อมที่เป็นทริปเปิลแชมป์ทริปเปิลแชมป์บุรีรัมย์นำแล้วนำเลยและจะจบด้วยการเป็นทริปเปิลแชมป์ <laughs> ไปเชิงขิงซะอย่างนั้นเลยนะคุณเนวินนะครับแม่เขาถามเรื่องของการจับสลากอยู่ดีเบี่ยงประเด็นไปเป็นบุรีรัมย์ขอเป็นสามแชมป์ในสามปีเลยนะฮะก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะดีหรือแย่ลงในเรื่องของการจับสลากผู้ตัดสินตรงนี้ครับรอติดตามตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะคุณผู้ชมฮะอ่ะไปต่อที่ประเด็นนึงครับคุณผู้ชมครับไปกันที่ทีมชาติเกาหลีใต้กันหน่อยนะครับก็มีความหมายเรื่องของการสรรหาโค้ชแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยทางสมาพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้หรือว่า เค เอฟ เอ นะครับได้ทำการแต่งตั้งประธานเทคนิคทีมชาติคนใหม่นะครับอย่างจุงแฮชองนะครับเข้ามาทำหน้าที่เพื่อแก้ปัญหาทีมชาตินะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญ เป็นตัวตั้งตัวตีในการคัดเลือกโค้ชคนใหม่ด้วยนะครับที่จะเข้ามาทำเกาหลีใต้ในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับโดยมีสองเกมที่รออยู่ในเดือนมีนาคมก็คือกับทีมชาติไทยทั้งสองเกมเลยนั่นเองนะฮะซึ่งณเวลานี้เองก็เริ่มมีการคัดสรรกันอยู่นะครับว่าจะเป็นใครมาทำหน้าที่กุนซือนะครับอีกทั้งนะครับล่าสุดเองมิเรอร์นะครับสื่อต่างประเทศออกมารายงานว่าสตีฟ บรูซนะครับอดีตตำนานกองหลังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะให้ความสนใจนะครับที่จะก้าวมารับงานคุมทีมชาติเกาหลีใต้ด้วยนะครับโดยสื่อดังกล่าวระบุว่าสตีฟ บรูซเองเนี่ยว่างงานมาก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่แยกทางกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับโดยเขาให้ความสนใจที่จะคุมทีมชาติเกาหลีใต้ด้วยนะครับหลังจากที่เกาหลีใต้เองได้แยกทางกับเจอร์เก้นคลินส์มันนั่นเองนะครับนอกจากเกาหลีใต้แล้วเนี่ยยังมีอีกหลายสโมสรในซาอุก็ยื่นข้อเสนอให้กับกุนซือรายนี้เช่นเดียวกันครับก็รอติดตามดูว่าใครจะเป็นโค้ชเกาหลีใต้ที่มาคุมดวลกับเรานะครับแล้วก็เป็นแมตช์สำคัญด้วยนะครับในเดือนหน้าก็คือเกมคัดเลือกบอลโลกนั่นเองก็รอติดตามดูแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่านั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ